สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแนนลี่ เป็นชื่อฉายาของฉันเองค่ะ และฉันก็ชอบชื่อนี้มากๆ ฉันรู้สึกว่าตัวเองยังพอมีความเซ็กซี่อยู่บ้าง เหมาะสมกับชื่อนี้จริงๆ ชื่อนี้มาจากเพื่อนๆตั้งฉายาให้ค่ะ ถึงแม้ว่าหน้าตาของฉันจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ สู้เพื่อนๆบางคนของฉันก็ไม่ได้ แต่ถ้ามองถึงรูปร่างสัดส่วนของฉันแล้วก็ เพื่อนๆของฉันชิดซ้ายไปเลยค่ะ รูปร่างหุ่นเอว เป็นไซส์ เอส ของฉัน นั่นฉันมีความมั่นใจมากๆ ฉันได้รักษาหุ่นของฉันให้คงเดิมอยู่เสมอ เพราะฉันเป็นคนที่รักสุขภาพมากๆ แตกต่างจากเพื่อนทั่วไปที่ฉันกำลังคบอยู่ เรื่องของอาหารการกิน ฉันก็ได้ควบคุมมาโดยตลอด และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะแซวฉันว่ายังไงก็ตามแต่ ฉันก็ไม่สนใจในคำพูดของเพื่อนหรอก แต่ที่ฉันสนใจนั่นก็คือ ชื่อฉายาของฉัน แนนลี่นั่นแหละค่ะ ช่างถูกใจฉันเหลือเกิน แนนลี่ชอบตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือจะอยู่กับเพื่อน แนนลี่มีความมั่นใจสูงมาก เพราะเพื่อนต่างก็มักจะชมยอเรื่องหุ่นของแนนลี่อยู่เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าหน้าตาของแนนลี่จะดูไม่ค่อยสวยเท่าเพื่อนก็ตามแต่ แนวโน้มน้าวในเรื่องความหุ่น ความมั่น แนนลี่มาก่อนอยู่แล้ว และชอบในเสียงหัวเราะของตัวเองด้วย เสียงหัวเราะของแนนลี่ก็เช่นกัน เป็นเสียงที่โดดเด่นมาก เพื่อนบางคนก็อยากได้เสียงหัวเราะของแนนลี่ บางคนก็หัวเราะลอกเลียนแบบแนนลี่ เพราะอยากได้เสียงของแนนลี่ เสียงหัวเราะนั้นทำให้ทุกคนได้มีรอยยิ้ม และมีความสุขสนุกสนานไปด้วยกัน คลายเหงาได้บ้าง เมื่อแนนลี่เข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเพื่อนๆ ต่างคนต่างมีความสุขเมื่ออยู่ใกล้แนนลี่ แนนลี่อาจจะพูดเข้าข้างตัวเองมากเกินไป แต่ในความรู้สึกของเพื่อนเป็นส่วนใหญ่แล้ว ความเป็นจริงเพื่อนก็ชอบแนนลี่ มากเหมือนกับแนนลี่ชอบตัวเอง สังเกตได้ว่าการไปไหนมาไหนเพื่อนๆก็มักจะชวนแนนลี่ไปด้วยทุกครั้ง ในกลุ่มจะขาดแนนลี่ไม่ได้เลย แล้วนอกบทจากเพื่อนๆแล้ว แนนลี่ก็อยากจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองให้ฟัง ในครอบครัวของแนนลี่มีทั้งหมดสี่คนค่ะ ซึ่งแนนลี่เองก็เป็นลูกสาวคนโต มีพ่อกับแม่ แล้วก็น้องชายอีกหนึ่งคน พ่อกับแม่ของแนนลี่ตั้งชื่อจริงๆให้แนนลี่ว่า แนนค่ะ ซึ่งเป็นชื่อที่แนนลี่ชอบอยู่แล้ว แค่เพื่อนๆ เสริมคำว่าลี่เข้าไป แนนลี่ก็ยิ่งชอบไปใหญ่ อาชีพที่พ่อกับแม่ของแนนลี่ได้สร้างรายได้อยู่ทุกวันนี้ ก็คือ อาชีพการค้าขายค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพที่แนนลี่ก็ชอบอยู่แล้ว แนนลี่รักการค้าขายมากๆ เพราะไม่ว่าจะอาชีพอะไร พ่อกับแม่บอกสอนไว้ว่า ก็ไม่เท่าการค้าขาย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานเข้ากับผู้คนเป็นส่วนใหญ่ และได้พบปะผู้คุยกับผู้คนเป็นส่วนใหญ่ มันก็เป็นอาชีพ ที่ไม่ได้ลำบากอะไร ก็แค่นำทุนตัวเองมาต่อยอดทำกำไร แค่นี้ก็ได้ผลมากแล้วสำหรับครอบครัวของแนนลี่ ความลำบากแนนลี่ก็ไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ เพราะแนนลี่ไม่ชอบความลำบาก ตั้งแต่เกิดมาพ่อกับแม่ของแนนลี่ก็ไม่เคยพาลำบากเลย แถมยังส่งให้แนนลี่เรียนจบป.ตรีอีกต่างหาก แนนลี่รักพ่อกับแม่มากที่ท่านได้ส่งเสียให้แนนลี่จนจบป.ตรี และขอบคุณเพื่อนๆ ที่ได้เรียนจบมาด้วยกัน ได้สู้ถึงความลำบาก กว่าจะเรียนจบ เพื่อนๆต่างก็มีส่วนร่วมด้วย บางครั้งก็นำการบ้านมาให้แนนลี่ลอกอยู่เป็นประจำทุกวันในวิชาที่แนนลี่อ่อนหัด ซึ่งเพื่อนๆของแนนลี่ทุกคนต่างน่ารักมาก แนนลี่ถึงไม่อยากจะลืมเพื่อนในกลุ่มนี้เลย ซึ่งอยู่ด้วยแล้วมีความสุข แนนลี่คิดถึงวันอนาคตข้างหน้าของแนนลี่ ว่าถ้าแนนลี่ไปทำงาน เดินออกจากครอบครัวเมื่อไหร่ แนนลี่กลัวว่าตัวเอง จะเอาตัวไม่รอด เพราะแนนลี่เป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ขนาดการบ้านยังได้ลอกเพื่อนๆอยู่เลย แถมยังให้เพื่อนๆช่วยทำงานส่งอาจารย์ด้วย แนนลี่มีนิสัยไม่ค่อยจะชอบเรียนสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะหันมาดูแลตัวเองเป็นส่วนใหญ่ เน้นในเรื่องการแต่งตัวมากกว่า เลยทำให้การเรียนของแนนลี่ตกเล็กน้อย แต่ก็ยังโชคดีที่จบมาได้เหมือนเดิม ถึงเกรดเฉลี่ยจะไม่เยอะก็ตามแต่ เมื่อแนนลี่ได้เดินออกไปจากบ้านของตัวเอง คิดว่าจะไปหางานทำ เพื่อนำเงินที่หามาได้นั้น นำมาใช้จ่ายส่วนตัวของตัวเอง แนนลี่มีความฝันเป็นของตัวเอง เลยคิดย่างก้าวอยากจะออกไปทำงานข้างนอก หาเงินด้วยลำแข้งของตัวเอง เพื่อที่จะปรับตัว ปรับฐานะของตัวเองขึ้นมา และ ทำตัวไม่เป็นภาระของพ่อแม่ วุฒิปอตรีขนาดนี้ แนนลี่จะนั่งอยู่เฉยทำไม แนนลี่เดินออกมาหางานทำ แต่ก็ยังโชคดีที่มีงานอยู่ใกล้ๆบ้าน มีโรงงานสองสามโรงงานที่ตั้งอยู่ แถวๆนี้ แนนลี่คิดว่ายังไม่อยากไปถึงกรุงเทพ ตัดสินใจ ไปสมัครงานในโรงงานใกล้บ้านดีกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงงานเล็กๆก็ตามแต่ ช่างเป็นเรื่องที่โชคดีนัก แนนลี่ตัดสินใจออกจากกลุ่มเพื่อนๆ แล้วหันมาทำงานโรงงาน สามโรงงาน แนนลี่สมัครได้หมดเลยค่ะ แต่แนนลี่ก็เลือกเอาหนึ่งในสาม แนนลี่เลือกทำโรงงานพลาสติกค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานเล็กๆ ได้ยินข่าวมาว่าโรงงานนี้ เจ้าของโรงงานเคยเป็นเพื่อนกับพ่อด้วยซ้ำ น่าจะทำให้แนนลี่ใช้ชีวิตการทำงานอยู่ที่นี่ได้สบายมากขึ้น เพราะเจ้าของโรงงานเคยรู้จักกับพ่อของแนนลี่นั่นเองค่ะ เมื่อแนนลี่ได้ย่างก้าวเข้าไปบริษัทในนั้นมีผลิตภัณฑ์ตั้งหลายอย่างเกี่ยวกับพวกพลาสติกส่งออก หรือบางผลิตภัณฑ์ก็ส่งออกถึงต่างประเทศเลย ซึ่งแนนลี่ก็ไม่เคยเห็นพลาสติกมีจำนวนมากขนาดนี้ เหมาะสมแล้วที่เป็นโรงงานผลิตพลาสติก เกี่ยวกับของเครื่องใช้ในครัวเรือน แนนลี่ก็ได้ยินแต่พ่อเล่าให้ฟังว่า รู้จักกับเจ้าของโรงงานพลาสติก นี่แนนลี่ก็ได้เดินเข้ามาเห็นกับตาแล้ว มันยิ่งใหญ่โตมากนัก ยิ่งมองเข้าไปลึกๆอยู่ภายในโรงงานก็ยิ่งใหญ่มาก ไม่เหมือนแนนลี่มองจากข้างนอกเลย ในโรงงานดูเหมือนจะเล็ก แต่พอเดินย่างก้าวเข้ามา มันใหญ่มากจริงๆ แนนลี่ชักอยากจะรู้จักเจ้าของโรงงานไปแล้ว คิดว่าเจ้าของโรงงานน่าจะอายุรุ่นราวพ่อ เพราะได้ยินข่าวมาว่า พ่อของแนนลี่รู้จักกับเจ้าของโรงงาน แถมยังเป็นเพื่อนกันด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร แนนลี่รับได้ค่ะ ถ้าแนนลี่ได้รู้จักกับเจ้าของโรงงาน แนนลี่จะสวัสดีเจ้าของโรงงานอย่างงามๆเลย ให้เหมาะสมกับวุฒิการศึกษาของแนนลี่ และให้เหมาะสมที่แนนลี่เป็นลูกของพ่อเพื่อนเจ้าของโรงงาน เมื่อแนนลี่กำลังเดินเข้าไปดูเครื่องจักรกลฉีดพลาสติกกำลังทำงาน เป็นบริเวณกว้าง มีแต่เครื่องยนต์เครื่องจักรใช้ฉีดเป็นจำนวนมาก มีพนักงานบางกลุ่ม บางคนก็คุมเครื่องอยู่ แนนลี่เห็นแล้ว แนนลี่ก็รู้สึกเขินอายมาก เพราะบางคนก็ได้จ้องมองแนนลี่เหมือนตัวประหลาด บางคนก็ไม่รู้จักว่าแนนลี่เข้ามาทำงานอยู่ที่นี่แล้ว แนนลี่ได้แต่เดินไปเรื่อยๆ และสำรวจดูงานพลาสติกที่ผลิตออกมาใหม่ๆ มันดูสะอาดตาบ้าง บางอันก็มีจุดดำๆบ้าง ไว้รอคัดแยก ในขณะที่แนนลี่กำลังสำรวจงานพลาสติกอยู่นั่น ก็มีหนุ่มหน้าหล่อเดินเข้ามา พร้อมกับมีเพื่อนๆเดินตามหลังมา สามสี่ คน ทีแรกๆแนนลี่ก็ไม่รู้จักหรอกค่ะ แต่แนนลี่สังเกตเห็นพนักงานคนอื่นๆ เขายกมือไหว้กันหมด บางคนก็ยิ้มให้และทักทาย หนุ่มหน้าหล่อคนนั้นเดินตรงมาหาแนนลี่ ที่แนนลี่กำลังยืนสำรวจพลาสติกอยู่ต่อหน้าของเขา หนุ่มหน้าหล่อคนนั้นใช้สายตาเพ่งเล็งมาหาแนนลี่ เหมือนจะยิ้มหรือแปลกใจเห็นหน้าใหม่เข้ามา หนุ่มหน้าหล่อเหมือนเขาจะอดใจไม่ไหวที่อยากจะถามแนนลี่ เขาเดินตรงมาหาแนนลี่ พร้อมกับยิ้มดูเหมือนจะถามด้วยซ้ำ และเพื่อนอีก สามสี่ คนเดินตามหลังมาด้วย ก็เหมือนอยากจะห้ามหนุ่มหน้าหล่อคนนั้นไม่ให้เดินตรงมาที่แนนลี่ แต่ก็ไม่ทันแล้ว แนนลี่ทำตัวยืนทื่อหน้าเบลอ ตกใจ ไม่รู้ว่าคนนี้จะใช่เจ้าของโรงงานหรือเปล่า แต่แนนลี่ก็แก้ลำของตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอิ่ม คุณชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อแนนลี่ค่ะ เพิ่งจะมาทำงานวันนี้วันแรกเหรอครับ ใช่ค่ะ อยู่แผนกอะไรเหรอครับ แนนลี่ อยู่แผนกฝ่ายขายค่ะ เออ แล้วคุณมาเดินอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะครับ แนนลี่อยากจะมาสำรวจดูงานนะคะ ว่าผลิตออกมาได้คุณภาพหรือเปล่า โอ้ดีเลยครับผม ผมชื่อสมชายนะครับ เป็นเจ้าของโรงงานที่นี่ เหรอคะ อุ๊ย ขอโทษนะคะ ที่ไม่มีมารยาท แนนลี่ไม่รู้จักจริงๆค่ะ ได้ยินแต่พ่อเล่าให้ฟัง ว่ารู้จักกับเจ้าของโรงงาน เอิม ไม่ทราบว่า พ่อของคุณแนนลี่เป็นใครเหรอครับ อ้าว คุณสมชายไม่รู้จักพ่อของแนนลี่เหรอคะ ก็พ่อของแนนลี่ ชื่อ หานเวียงยังไงล่ะคะ อ๋อ ผมไม่รู้จักหรอกครับ แนนลี่ได้แต่แปลกใจตัวเองอยู่ในใจและไม่กล้าถามต่อ เพื่อนของพ่ออะไรจะหน้าหนุ่มหน้าหล่อขนาดนี้ ยังดูหนุ่มๆอยู่เลย แนนลี่เห็นว่าตัวเองจะเข้าใจผิดไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร คุณสมชายเป็นเจ้าของโรงงานนี้แหละดีแล้ว หุ่นดูดีล่ำซำแบบนี้ แนนลี่ชอบ อ๋อ ค่ะ สงสัย พ่ออาจจะเข้าใจผิดนะคะ ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้างั้นคุณสำรวจงานต่อเถอะนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเยี่ยมพนักงานทางโน้นก่อน ได้ค่ะ แนนลี่ยกมือไหว้เจ้าของโรงงานอีกครั้ง ก่อนคุณสมชายเจ้าของโรงงานจะเดิน ละตัวออกไปดูพนักงานคนอื่นๆ ภายในโรงงาน แนนลี่ได้มองตามหลังคุณสมชายอยู่นาน และแอบใจลอยคิดเพ้อฝัน จินตนาการไปตามความคิดของตัวเองพักใหญ่ๆ จนมีพนักงานคนหนึ่ง พี่ๆหลบหน่อยนะครับ อ๋อ อ๋อค่ะ จากนั้นแนนลี่ก็ได้ตั้งสติตัวเอง แล้วเดินย้อนกลับไปที่ออฟฟิศ ที่โต๊ะของตัวเองค่ะ และแล้ววันนั้นทั้งวันแนนลี่ก็นั่งใจลอยทำงาน เพราะเจ้าของโรงงานหนุ่มหน้าตาหล่อถูกใจแนนลี่นั่นเอง แนนลี่เริ่มทำงานมีผลงานดีๆ นับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานในโรงงานแห่งนี้ แนนลี่ได้ส่งงานเอกสาร ให้เจ้าของโรงงานอยู่ทุกวัน พร้อมกับแววตาของเธอได้เชยชม เจ้าของโรงงาน ผู้ชายคนนี้ช่างดูดีถูกสเปคแนนลี่เหลือเกิน แนนลี่แอบปลื้มเจ้าของโรงงานอยู่พักใหญ่ๆ เมื่อได้เผชิญหน้ากับเจ้าของโรงงานในออฟฟิศ เวลาส่งเอกสาร แนนลี่ไม่เคยที่จะขี้เกียจเลย มีแต่อยากเข้าไปหา เพราะอยากจะเจอเจ้าของโรงงานทุกๆวัน แนนลี่ชอบแต่งตัวสวย อวดหุ่นของตัวเอง และพูดเก่ง เป็นคนอัธยาศัยดี แนนลี่มั่นใจมากว่าตัวเองยังมีดีอยู่ในตัว ในวันหนึ่ง แนนลี่เลิกจากงานเพื่อที่จะกลับห้องพัก แนนลี่มาทำงานด้วยรถส่วนตัว เธอไม่มีรถเก๋งขับเหมือนคนอื่นๆเขา เพราะจากการทำงานเพิ่งจะได้เริ่มทำงาน และเพิ่งจะได้เก็บเงิน เงินของแนนลี่ก็เพิ่งจะเริ่มเก็บไม่ถึงสามเดือนเลย แนนลี่ตั้งใจว่าจะเก็บเงินซื้อรถเก๋งสักหนึ่งคัน แต่ตอนนี้แนนลี่ก็ต้องอดทนไปก่อน ต้องยอมขี่รถมอไซค์ต๊อกต่อยไปโรงงานทุกวัน หลังจากที่แนนลี่ได้เลิกงานแล้ว แนนลี่ก็เดินตรงไปที่โรงจอดรถ แนนลี่รู้ดีว่าการมาที่โรงจอดรถนั้น เพื่อนร่วมงานบ้าง และคนในออฟฟิศ หรือเจ้าของโรงงานได้เอารถมาจอดที่นี่ แนนลี่รู้ดีพอว่าต้องควรทำยังไง ถึงจะได้เจอเจ้าของโรงงานก่อนกลับบ้าน แทนที่แนนลี่จะได้ขับรถออกมาจากบริษัทเร็วๆ แต่แนนลี่ตัดสินใจยืนรอเจ้าของโรงงานให้มาขึ้นรถ วันนั้นแนนลี่ตั้งใจว่าจะรอส่งเจ้าของโรงงานกลับบ้าน และวันนั้นก็มีฝนตกลงมาทั้งวันเลย แนนลี่รู้ดีว่า แนนลี่ควรจะทำยังไง แนนลี่ได้เตรียมและ save ตัวเองเป็นอย่างดี รู้ดีว่าฝนตก ขับรถกลับบ้านยังไงก็เปียกปอนกว่าจะถึงบ้าน แนนลี่ตัดสินใจนั่งรอ เจ้าของโรงงานมาขึ้นรถกะว่าจะอยู่ส่งเจ้าของโรงงานด้วย แต่แล้วแนนลี่ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งได้เดินกางร่มมากับเจ้าของโรงงาน แนนลี่รู้สึกเสียความรู้สึกไปนิดนึง แนนลี่รู้ดีว่าผู้หญิงคนนั้นที่กางร่มให้กับเจ้าของโรงงาน นั่นก็เป็นเลขาของเจ้าของโรงงานนั่นเอง แต่แนนลี่ก็ไม่สะเทือนใจอะไร แค่เลขาไม่ใช่เมียของเจ้าของโรงงานสักหน่อย แต่ในใจแนนลี่ก็รู้สึกไม่ดีเหมือนเดิม เพราะเห็นภาพมันตำตาตำใจเธอในตอนนั้น และแล้วแนนลี่ก็ได้ถอยรถมอไซค์ของตัวเอง เพื่อที่จะสตาร์ทรถกลับบ้าน แต่อยู่ๆแนนลี่ก็สตาร์ทรถไม่ติด คงเป็นเพราะว่า วันนั้นฝนตกหนัก เลยทำให้รถของแนนลี่สตาร์ทไม่ติด หัวเทียนอาจจะบอด เอ๊ะ รถเป็นอะไรนะ อยู่ๆก็สตาร์ทไม่ติด แล้วจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย ทำให้สมชายเจ้าของโรงงานที่กำลังจะขึ้นรถ กลับมองมาเห็นแนนลี่กำลังสตาร์ทรถอยู่ เดี๋ยวก่อน พนักงานผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนว่าเขาจะสตาร์ทรถไม่ติดนะ เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะ วิไล ค่ะ เมื่อสมชายเจ้าของโรงงานได้เดินตรงมาหาแนนลี่ที่กำลังสตาร์ทรถมอไซค์อยู่ ตอนนั้นแนนลี่ไม่สนใจเจ้าของโรงงานแล้ว เพราะตกใจมากที่รถสตาร์ทไม่ติด ในเวลานั้นก็ใกล้จะค่ำมืดแล้วด้วย แถมฝนก็ยังตกหนักอยู่เลย คุณ อ้าว คุณแนนลี่นี่เอง ใช่ค่ะ รถเป็นอะไรเหรอครับ รถแนนลี่สตาร์ทไม่ติดเลยค่ะ คุณสมชาย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมกำลังจะกลับบ้านพอดีเลย งั้นไปกับผมก็ได้ เอารถของคุณจอดไว้นี่ก่อนก็แล้วกัน เอาไว้พรุ่งนี้ ค่อยให้คนเอาไปซ่อมให้ จะดีเหรอคะ คุณสมชาย อืม เชื่อผมเถอะนะ และอีกอย่างฝนก็ตกแรงด้วย คุณกลับบ้านไม่ได้หรอก ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นแนนลี่ขอฝากมอไซค์จอดที่นี่ คืนหนึ่งนะคะ ครับผม คุณสบายใจได้นะ เพราะที่นี่ผมได้จ้างยามมาเฝ้าอยู่ทุกวันเลย ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ งั้นไปรถกับผมดีกว่าครับ แล้วผมจะไปส่งที่บ้าน ได้ค่ะ แนนลี่ตอนนั้นเหมือนฝันเลย แนนลี่ทำท่าจะหยิกตัวเอง เหมือนตัวเองฝันไป แต่แล้วก็ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องจริง แนนลี่รีบเดินตามสมชาย เจ้าของโรงงานไป ขึ้นรถของเจ้าของโรงงาน แนนลี่รู้ดีว่า รถของเจ้านาย หรูอยู่แล้ว การนั่งไปครั้งนี้ แนนลี่ช่างเป็นบุญวาสนาของตัวเองมากๆ ที่ได้นั่งรถกับเจ้าของโรงงาน ชายหนุ่มหน้าหล่อคนนี้ ไม่ใช่แต่หน้าตาจะดีจะหล่อแล้ว ยังมีนิสัย มีจิตใจที่ดีด้วย แนนลี่เริ่มจะชอบเจ้าของโรงงานมากขึ้นมากขึ้นทุกวันแล้ว ในขณะที่นั่งรถไปด้วยกันกับเจ้านาย ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าของโรงงาน แนนลี่อยากจะถามอะไรเจ้านายตั้งหลายเรื่อง แต่ก็ไม่ทันแล้ว แนนลี่พักอยู่บ้านกับใครเหรอครับ พักอยู่กับพ่อกับแม่จ้ะ แล้วนั่งรถมอไซค์มาทำงานแบบนี้ทุกวันเหรอครับ ใช่ค่ะ อืม ขอโทษนะครับ เออ คุณมีแฟนหรือยังครับ ยังเลยค่ะ ยังไม่มีค่ะ แนนลี่เพิ่งจะจบป.ตรีแล้วมาสมัครงานได้ที่นี่ ก็เลยตัดสินใจทำที่นี่เลยค่ะ แล้วคุณยังไม่คิดว่าจะมีแฟนหรอครับ ก็กำลังคิดๆอยู่ค่ะ อ๋อ ครับผม ขอให้โชคดีนะครับ เออ แล้วคุณสมชายล่ะคะ มีแฟนหรือยัง ผมน่ะเหรอครับ ถ้าจะว่ามีก็มีนะครับ ถ้าจะว่าไม่มีก็ไม่มี ยังไงเหรอคะ คือว่าผมยังไม่คบใครนะครับ แต่ถ้าถามหาเรื่องสาวๆ เยอะมากเลยนะครับ แหม ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ เป็นถึงเจ้าของโรงงานขนาดนี้ ใครก็อยากจะเข้าหา ใครก็อยากจะอยู่ด้วย คุณแนนลี่ก็พูดเกินไปนะครับ เป็นเจ้าของโรงงานไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับ งานหนักซะด้วย แถมยังมีเรื่องให้รับผิดชอบอีกตั้งมากมาย คุณแนนลี่คงเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ หรอคะ แนนลี่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้ แต่ที่ดูดูรู้รู้มา คุณสมชาย น่าจะเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะคะ แค่แนนลี่ดูจากภายนอก ก็อยากจะเข้าไปคุยด้วยแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะครับ แล้วบ้านของคุณแนนลี่อยู่ไกลหรือเปล่าครับ ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ค่ะ แค่สิบกว่ากิโลเอง นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ คุณสมชาย เหรอครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกผมได้นะครับ งานที่นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่มีกฎระเบียบมาก ทำงานสบายๆ เหมือนครอบครัวตัวเองนะครับ ค่ะ แนนลี่เข้าใจแล้วค่ะ แนนลี่ช่างโชคดีจริงๆเลยนะคะ ที่ได้งานทำที่นี่แถมอยู่ใกล้บ้านด้วย และที่สำคัญเจ้าของโรงงานก็ใจดี ครับผม นั่นถึงบ้านของแนนลี่แล้วค่ะ ถ้าเป็นการไม่รังเกียจ ขอเชิญคุณสมชายเข้าไปดื่มน้ำข้างในบ้านก่อนค่ะ และจะได้พูดคุยกับคุณพ่อด้วย แนนลี่ยังข้องใจ เรื่องเกี่ยวกับที่ว่า พ่อบอกว่ามีเพื่อนเป็นเจ้าของโรงงานที่เดียวกับแนนลี่ไปทำงาน แนนลี่ยังงงอยู่เลยค่ะ อ๋อ ได้เลยครับ ผมเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน กำลังคิดๆอยู่พอดีนะครับ แนนลี่รู้สึกดีใจขึ้นมาทันที เมื่อได้ยินว่าชายหนุ่มเจ้าของโรงงาน จะเข้าไปที่บ้านของตัวเอง เมื่อคุณสมชายได้เดินเข้าไปในบ้าน และได้พบปะกับพ่อของแนนลี่ ต่างคนให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ทั้งสองคนยิ้มให้กัน และทักทายกันเหมือนคนรู้จัก แต่พอพูดไปพูดมา สมชายเป็นลูกชายเพื่อนของพ่อนั่นเองค่ะ ซึ่งแนนลี่เองก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว หลังจากนั้นมาแนนลี่ก็ได้พูดคุยกับคุณสมชายมากขึ้นมากขึ้นทุกวันจนแนนลี่กับคุณสมชายได้สนิทกันมาก มากกว่าคำว่าเป็นเพื่อน เอาไว้ผมจะมาหาคุณใหม่ก็แล้วกันนะคุณแนนลี่ อ๋อค่ะ คุณสมชายนี่ช่าง smart เท่จริงๆเลยนะคะ พูดคำไหนคำนั้นแนนลี่ไม่เคยผิดหวังในตัวคุณเลยค่ะ และแล้วแนนลี่ก็ได้คบหากับคุณสมชายเป็นทางการ จากสาวออฟฟิศต๊อกต่อยในเวลานี้สาวแนนลี่กลายเป็นคนของคุณสมชายไปแล้ว รถเก๋งหรูที่เธอได้วาดฝันไว้ ก็มาถึง สวยหรือเปล่าครับคุณแนนลี่ หุยสวยถูกใจแนนลี่มากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณสมชาย แต่ว่าแนนลี่คงจะไม่มีปัญญาผ่อนงวดรถนี้หรอกค่ะ เพราะแค่ลำพังเงินเดือนของแนนลี่คงจะไม่พอค่าใช้ จ่ายในแต่ละเดือน ไม่เป็นไรหรอกครับแนนลี่ผมให้พนักงานจัดการให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ คุณแนนลี่จะไม่ต้องได้ลำบาก นั่งรถมอไซค์มาทำงานทุกวันทุกวัน และตากฝนอยู่แบบนี้ผมเป็นห่วงนะครับ ค่ะคุณสมชายช่างดีกับแนนลี่ซะเหลือเกินแนนลี่รักคุณสมชายมากเลยค่ะ ครับ ผมก็รักคุณแนนลี่ครับ